ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Thailand Auto Review วันนี้เราจะออกจากโลกของเครื่องยนต์และสมรรถนะกันสักหน่อย แต่เพื่อเหตุผลที่ทรงพลังจริงๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและเวียดนามในตอนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับแรงม้าหรือความเร็ว แต่มันเกี่ยวกับหัวใจความเป็นมนุษย์และวิธีที่ผู้คนแสดงศักยภาพเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง เพราะเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นสมรรถนะไม่ได้วัดจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าจากความเร็วที่ผู้คนรวมพลังกันเพื่อช่วยเหลือกันแอละกัน เมื่อไม่นานมานี้ประเทศเวียดนามประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำครอบครัวจำนวนมากต้องอพยพถนนหนทางถูกน้ำพัดพังความเสียหายรุนแรงจนยากจะบรรยาย บ้านเรือนทรัพย์สินและไร่นาที่ประชาชนสร้างขึ้นมาหลายสิบปี ถูกกลืนหายไปในพริบตาท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นสิ่งที่น่าประทับใจเกิดขึ้นในขณะที่ชาวเวียดนามต่อสู้กับกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำ ความช่วยเหลือที่อบอุ่นจากอีกฟากของพรมแดนก็มาถึง จากประเทศไทย ในฐานะคนที่พูดถึงสมรรถนะความทนทานและราคาอยู่บ่อยๆ ผมมองเหตุการณ์นี้ด้วยมุมมองใหม่ เพราะครั้งนี้คำว่า สมรรถนะ หมายถึงความรวดเร็วและประสิทธิภาพของทีมกู้ภัยไทย บุคคลเหล่านี้ไม่ลังเลเลยพวกเขาเก็บอุปกรณ์บรรทุกเรือกู้ภัยเตรียมเสบียงแล้วรีบออกเดินทางไปเวียดนามโดยไม่ต้องรอคำชมหรือรางวัลใดๆนี่แหละครับคือสมรรถนะของจริง เงียบสงบแน่วแน่และเปี่ยมประสิทธิภาพ เมื่อทีมกู้ภัยไทยมาถึงพื้นที่น้ำท่วมในเวียดนาม ภาพที่เห็นทั้งสะเทือนใจและสร้างแรงบันดาลใจ ลองจินตนาการถึงครอบครัวที่ติดอยู่บนหลังคา เด็กที่เกาะเศษไม้ลอยน้ำและผู้สูงอายุที่รอคอยความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวังทีมไทยลุยกระแสน้ำแรงพาคนออกจากพื้นที่อันตรายแจกจ่ายน้ำดื่มและยารักษาโรคคุณสามารถเห็นความรู้สึกในใบหน้าของผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือได้อย่างชัดเจน น้ำตาความขอบคุณและความไม่อยากเชื่อว่าผู้คนจากอีกประเทศจะมาช่วยพวกเขาด้วยใจจริง การตอบรับจากชาวเวียดนามเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง วิดีโอและภาพถ่ายมากมายเผยให้เห็นผู้คนร้องไห้ พนมมือและกล่าวขอบคุณคนไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งของหรือการช่วยเหลือแต่มันคือความรู้สึกกขอองค์การได้รับความห่วงใยในเวลาที่ทุกสิ่งพังทลาย หลายคนกล่าวว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์นี้ และมองว่ามันคือสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่แท้จริงระหว่างสองประเทศ หากพูดถึงภารกิจนี้ในเชิง การทดสอบสมรรถนะ ทีมไทยสมควรได้รับคำชมระดับ ห้า ดาว พวกเขามีการเตรียมการอย่างมืออาชีพ มีรถกู้ภัยเฉพาะทางเรือทุ่นลอยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทุกอุปกรณ์ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพรถบรรทุกที่ปกติใช้ขนของค้าขาย วันนี้กลับเต็มไปด้วยอาหารเสื้อผ้าและยารักษาโรคความแม่นยำและความเป็นระบบคือสิ่งที่โดดเด่น มันเหมือนกับการดูเครื่องยนต์ที่ปรับจูนอย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนทำงานประสานกันอย่างราบรื่น อาสาสมัครไทยหลายคนยังนำรถกระบะที่ดัดแปลงเองมาช่วยเหลือ รถที่ยกสูงและใส่ยางออฟโรดเหล่านี้กลายเป็น เส้นชีวิต ที่สามารถฝ่าน้ำลึกไปถึงจุดที่รถทั่วไปเข้าไม่ได้ มันแสดงให้เห็นว่าบางครั้งเครื่องมือที่เราใช้เพื่อความสนุกในวันหยุด กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตผู้คนได้จริงๆ ในด้านการประสานงานทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมอย่างยิ่ง ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่รัฐบาลเวียดนามร้องขอความช่วยเหลือ ขบวนรถก็ออกเดินทางแล้วความรวดเร็วระดับนี้ถือว่าน่าทึ่งมากเมื่อเทียบกับระยะทางและสภาพพื้นที่ มีรายงานว่าประเทศไทยส่งรถบรรทุกหลายสิบคัน เรือกู้ภัยและอาสาสมัครหลายร้อยคนการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพจนได้รับคำชมจากประชาชนเวียดนามและองค์กรต่างประเทศ หลายฝ่ายเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นตัวอย่างของความเป็นหนึ่งเดียวของอาเซียน อย่างแท้จริง ทำไมเหตุการณ์นี้ถึงกลายเป็นกระแสทั่วโลก เพราะในยุคที่ข่าวส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการเมือง การช่วยเหลือข้ามพรมแดนแบบนี้คือสิ่งที่ให้ความหวัง มันเตือนเราว่าประเทศไม่ใช่แค่เส้นบนแผนที่ แต่คือชุมชนของผู้คนที่สามารถยื่นมือช่วยกันได้ ในด้านเศรษฐกิจความเสียหายจากอุทกภัยครั้งนี้มหาศาล หน่วยงานของเวียดนามประเมินมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านดอลลาร์ ถนนพื้นที่เกษตรไฟฟ้าและบ้านเรือนถูกทำลายแต่ท่ามกลางความสูญเสียสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้คือ น้ำใจ ราคาของความช่วยเหลือจากไทยไม่ได้วัดจากเงิน แต่ว่าจากความเมตตาแม้เราจะประมาณค่าได้เป็นล้านบาท แต่คุณค่าทางใจมันมากกว่านั้นหลายเท่า หากเปรียบเทียบกับการรีวิวสินค้า สมรรถนะของทีมไทยครั้งนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ ความน่าเชื่อถือภายใต้แรงกดดันยอดเยี่ยม การทำงานร่วมกันราบรื่น และความอดทนในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากสุดๆ สมรรถนะเชื้อเพลิงในที่นี้ไม่ใช่น้ำมัน แต่คือพลังใจพวกเขาไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว ทุกการลงพื้นที่คืออีกหนึ่งชีวิตที่ได้รับการช่วยเหลือ ในระยะยาวการช่วยเหลือครั้งนี้จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนามแน่นแฟ้นขึ้น สองประเทศนี้เป็นคู่ค้ากันมานาน แต่เหตุการณ์นี้สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า ชาวเวียดนามจะจดจำได้เสมอว่าใครอยู่ข้างพวกเขาในวันที่ยากลำบาก ในโลกออนไลน์ชาวเวียดนามมากมายโพสต์ข้อความขอบคุณประเทศไทย บางคนบอกว่าการกระทำนี้เปลี่ยนมุมมองที่พวกเขามีต่อคนไทยไปตลอดกาล แฮชแท็กอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thai Kindness และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวียดนาม Thanks Thailand กำลังเป็นที่นิยมเหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นช่วงเวลาที่งดงามสำหรับทั้งสองประเทศ สำหรับคนที่ชอบรถยนต์อย่างเราเรามันน่าสนใจที่เห็นยานพาหนะที่เราพูดถึงเรื่องความเร็วและความแรง กลายเป็นเครื่องมือช่วยชีวิตจริงๆ รถกระบะที่เราเห็นบ่อยๆ อย่าง Toyota Hilux Isuzu D-Max และ Ford Ranger ถูกใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพพวกมันฝ่ากระแสน้ำลึกดินโคลนและเศษซากได้อย่างยอดเยี่ยมสมรรถนะที่พิสูจน์แล้วภาคสนามจริง สมรรถนะที่พูดถึงในครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการเร่งเครื่องหรือการควบคุม แต่คือ ความทนทานในสถานการณ์สุดขีด ราคาของรถเหล่านี้อาจดูสูงในโชว์รูม แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องช่วยชีวิตคน ราคานั้นไม่มีค่าเทียบได้เลย อีกสิ่งที่งดงามคือสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม อาสาสมัครไทยไม่ได้แค่เอาของไปช่วย แต่ยังนำความอบอุ่นไปด้วยบางคนพูดภาษาเวียดนามได้หรือใช้แอปแปลภาษาช่วยสื่อสารเด็กๆที่ร้องไห้ก่อนหน้านั้นกลับยิ้มได้เมื่อได้รับอาหารและผ้าห่ม วิดีโอไวรัลคลิปหนึ่งแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ไทยคุกเข่าช่วยคุณยายชาวเวียดนามสวดภาวนา มันคือภาพที่มาจากหัวใจจริงๆไม่สามารถสร้างขึ้นได้ สมรรถนะในรูปแบบนี้ สมรรถนะของหัวใจ คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและนั่นคือ รีวิว ที่มีค่ามากกว่ารีวิวไหนๆเพราะไม่ใช่เรื่องของแรงม้าแต่คือพลังมนุษย์ ตอนนี้แม่น้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่เส้นทางการฟื้นฟูของเวียดนามเพิ่งเริ่มต้น เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของภัยพิบัติ แต่คือเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียว คนไทยพิสูจน์แล้วว่าความเมตตาไม่มีพรมแดน และชาวเวียดนามได้แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความกตัญญูที่น่าชื่นชม โลกกำลังจับตามองและหลายประเทศบอกว่านี่คือแบบอย่างของความร่วมมือที่แท้จริง อีกไม่นานจะมีรายงานตัวเลขอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับจำนวนผู้ได้รับความช่วยเหลือ มูลค่าความเสียหายและค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่ไม่ว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่มีวันสะท้อนผลกระทบทางจิตใจได้ทั้งหมด เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองหรือชื่อเสียง แต่มันคือเรื่องของสิ่งที่ถูกต้อง ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากบอกว่าสมรรถนะไม่ได้มีแค่ในเครื่องยนต์หรือเทคโนโลยี แต่มันอยู่ในตัวคนที่อยู่เบื้องหลัง ในความกล้าความทุ่มเทและหัวใจของพวกเขาประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า เมื่อพูดถึงความเมตตาเราทำได้ดีที่สุดเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น หากคุณรู้สึกประทับใจกับเรื่องนี้ ขอให้คุณใช้เวลาสักนิดเพื่อชื่นชม ฮีโร่ รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย หรือคนธรรมดาที่ช่วยเหลือผู้อื่นในเวลาลำบาก เพราะนั่นคือสมรรถนะที่แท้จริง ขอบคุณที่รับชม Thailand Auto Review หากคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและจงจำไว้ว่าไม่ว่าจะบนถนนในน้ำท่วมหรือในชีวิตประจำวันพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่แรงม้า แต่อยู่ที่หัวใจของมนุษย์